เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ด้วยนะคะวันนี้อยู่ผมเชฟซีเฮนนะครับ วันนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟฟรีกันนะฮะ อยู่กับเซิร์ฟแนว war z นะฮะ โอเค อันนี้ ฟรีเป็นงานแรกที่ผมได้มานะฮะ ฉลองกันเร็ว เออ มาเรามารีวิวเลยครับ ไม่รู้ชื่อเซิร์ฟเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ online item อันนี้คือของฟรีนะ กดรับปรับ โอ้ยกดผิด นี่ของฟรี อันนี้เหมือนเขาจะใช้ texture pack ของ แกะแดงเนาะ นี่คืออะไรเนี่ย ดาบธรรมดาเหรอ มีเสียงเนี่ยก็แก๊กก็แก๊กขอไปนะครับ ก็ผมต่อชอย แอดมินอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้ แอดมิน นี่ครับแอดมินนะนี่ครับ ครับ อันนี้คือเซตต่างๆอ่ะอันนี้คือเซตฟาร์มครับ เซตห้าสิบ เซตร้อยห้าสิบ เซตสามร้อยครับ มีถึงแค่สามร้อยนะ อืม มีตังค์ของพันหนึ่งนี่หว่า อันนี้คืออะไรเนี่ย ยานะครับ น่าจะยาแหละ เอา เอา คลิกผิด อันนี้คิดตังสามพันซื้ออันนี้อาหาร อันนี้ยังไม่มี นี่คือ map นะครับ map ที่มีก็ โซน V พี วี พี ล็อกเก็ตเอ้ยล็อกกี้ <laughs> มาร์เก็ต เลโก้ ไอซ์แลนด์เหรอใช่ปะ island เหรอ island สองอันนี้อิส island สอง อันนี้ island หนึ่งเอาเอาเอา กลับกระเป๋า ครับนะครับ ไปกันยาวๆเลยครับ แปดเจ็ด หก ระบบเซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟแรกที่ทำฟรีนะครับ ไป ทางไหนวะ นี่มารีวิวต่อ อันนี้ไอซ์แลนด์สองไอแลนด์เอ้ยอีสแลนด์สองอันนี้อีสแลนด์หนึ่ง อันนี้ก็ หนึ่งหนึ่งนะครับใครอยากหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนก็มานี่ได้นะ อันนี้คือหนึ่งหนึ่งธรรมดานะอันนี้หนึ่งหนึ่งสอง แอดมินทำอะไรเนี่ย เอฟ เค เหรอ เรียกแอดมินไว้ก่อน เอามาใส่แม็กไงเนี่ย คืออะไรอ่ะ ผมไม่มีแม็กนะฮะ แอดมิน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปดีกว่า ด้านนี้มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีครับ อันนี้คือกล่องครับ เปิดไม่ได้ โอ้ดาบ เราไปฟาร์มมันดีกว่า นะครับท่านผู้ชม ฟาร์มไหนนี่ อันนี้คืออะไรเนี่ย นี่ท็อปการเติมเงินนะครับ ใครอยากเป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟก็มาดูนี่ได้นะ สนับสนุนเขาเยอะๆนะฮะพวกทำเซิร์ฟเนี่ย อันนี้โซน พี วี พี ซึ่งไม่มีแบบฟาร์มหรอ แป๊บนะครับ โอเค มาต่อกันเลย ก็ได้พิมพ์หาแอดมินเมื่อกี้นะ เดี๋ยวให้แอดมินมา พี วี พี นะครับ อืม ใช้ดาบนะ อันมีน้ำโกงนะ โกงไม่ได้นะ มองอะไรเนี่ย เซตอะไรเนี่ย เซตอะไรครับเนี่ย อุ้ยสไน ขอจัดเซตของก่อนนะ อันนี้คือเซตอะไรอะ อันนี้น่าจะเป็นเซตสามร้อยนะ ละครไหนอะ ไม่มีนะ โอเค มินิยูทูบเบอร์ ของครับ ละเอียดเป็นมินิยูทูบเบอร์ โอเค ได้ละ มาครับ อยู่แล้ว มาดิ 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 มาดิครับ มาดิครับ ไม่เอานะ กินไม่ได้ อันนี้ damage อ๋อสิบอันนี้ damage ห้าห้า ไม่มีทิ้งอะไร ขอของไอ้ตัว มาครับ มามา ดูก็รู้แล้วขู่อะ ปืนม่วง ทำงานอยู่ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งทักฮะ โอเคครับ ไปหนึ่งเลยนะ อืม ปั๊มยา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  เอื้อ แป๊บนะทุกคน ขอตั้งค่าแป๊บ โอ้ยจะทักมาจัง อ๋อมียิงหัวด้วยครับ โอ้ยน่าจะตายไวนะแบบเนี้ย แบบเช้าแอดมินเท่านั้น อย่าเอาปืนแรงๆลงถ้า ไม่จำเป็น ห้ามพังแมป ทุบ ก็ ทุบก็ซ่อม ห้ามใช้เจ็ตแพ็คห้าม บัฟยาวิอะไรอะ แม่นมินเสกอะไรให้อะ ปืนม่วง อืมดีเดี๋ยว อุ๊ยแรงจัดแรงนะแรงนะ แรงนะ อุ้ยแอบไปโหลดทุกคน คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับ ไม่ถนัดเลยเนี่ยจอย นี่มาดิ แตกไปดีแตกไปดี แตกไปดี อุ้ยอะไรอ่ะแอนเสกอะไรให้อีกอ่ะ โอ้ เฮ้ยมีปืนนบูด้วย อะไรเนี่ย ปืนนบูนะฮะ เอือ มาจริงจังจริงจัง ถ้าจะเอาจริงก็ไปครับ ต้องปรับแรงๆครับทุกคน ปรับสุดไปเลย ลอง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 สุด อุ้ยอุ้ยดี ชอบแหละอย่างเงี้ย หมุนไวๆอ่ะ เดี๋ยวขอยิงกระสุนให้หมด โอเค เอ้า โอ้ กด อาร์ หนึ่ง ไม่ติด แพ้เรารัวเลย อ๋อเล่นปืนนบูเหรอครับ อ๋อโดดโดดโดด มันกดไม่ได้ไงเนี่ย ไม่เอา ปั๊มปั๊มปั๊ม ปั๊มปั๊มปั๊ม ปั๊มยาสู้ครับมาดิ มาดิ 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 มา อี มาดิ อู้หัวแตก พอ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  เดี๋ยว โอเคครับ บอกไอ้มีก่อน พอพอ สู้ไม่ไหว เล่นในจอย เออ นี่ เอาละครับก็ น่าจะถึงเวลาแล้วนะ คลิปนี้ไม่มีแล้วมากครับก็มารีวิวเซิร์ฟนะฮะ คลิปนี้ก็ไม่มีแล้วมากครับสำหรับคลิปนี้ เอออย่าลืมไป เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะ ช่อง แบบตลกลายครับไม่ดังหรอกอ่ะ ก็ ขอมีกำลังใจหน่อยแล้วกันอย่างมี เอฟ ซี ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีแล้วมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบาย จุบุ ละ